สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกเนาะ แต่ว่าอันนี้จะออกแนวเป็นข่าวเก่าหน่อยนึง เพราะจริงๆแล้วมันหมดอายุไปแล้วด้วย ข้อเสนอตัวนี้ แต่ว่า อันนี้ผมขออนุญาตเอา เล่า ผมขออนุญาตเอามาคุยเอามาเล่า เพราะว่าคืองี้ครับ ผมพอเข้าใจนะว่า มันสายไปละ แต่ว่า อันนี้ผม ผมคิดว่าผมยังไม่ได้เอาลง แล้วก็ ไม่รู้พลาดเพราะอะไรเนี่ยแหละ แต่ว่า เอาไว้เป็นข้อมูลเผื่อใครที่ เสิร์ชดูหาทีหลัง เช่นผมต้องการรู้ว่า AMBT เคยวางขายตอนไหน Tornvagn เคยมาวางขายตอนไหน ISU หนึ่งร้อยยี่สิบสอง S มาวางขายตอนไหน คุณจะได้รับรู้รับทราบ แล้วก็ จะได้แบบว่า ไม่พลาดอีกเนาะ คืออาจจะดูช่วงเวลา เช่น มันเอามาขายตอนช่วงมกราคมแล้ว มันน่าจะมาขายอีกเมื่อไหร่ แล้วก็แพ็กเกจอะมันเป็นยังไง จะได้พอทราบหรือพอย้อนมาดูกันได้นะครับผม สำหรับ AMBT จุดเด่นก็คือ AMBT เนี่ยจะเป็นตรงเหมือน Auto Reloading นะครับผม คือปกติถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่าเป็น Auto Load Auto Load อะมันจะเป็นแบบว่ามีระบบที่แบบยิงเป็น drum mag แต่ของในส่วนของ AMBT นี่เข้าใจว่า แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็น Auto Reloading เดี๋ยวผมเช็คก่อน คือ คืองี้ครับ บางคนจะชอบ คือบางคนจะใช้คำว่า Auto Auto Loading รวมๆเนี่ย มันไม่ผิด แต่เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน อ่า เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมอธิบายไปแล้ว แต่ผมถ้าจะผมจำไม่ผิด AMBT อ่ะ อย่างถ้าเราไปดูสเปคมันอ่ะ นี่ ถ้าเราไปดูสเปคมันนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นคล้ายๆของ คือระบบ Auto Reloading อ่ะ มัน ถ้าเกิดพูดเอาเข้าใจง่ายๆอ่ะ มันคือคล้ายๆกับของตัว รถถัง ของอิตาลีอ่ะ ที่ว่า พอเก็ตไหมว่า แทนที่เราจะต้องรอยิงให้หมด แล้วก็บรรจุกระสุนเข้าดำทีเดียว มันก็จะแบบว่า อ่ะ เหมือนกับบรรจุกระสุนไปเตรียมรอไว้อะครับผม ได้ สมมติยิงไปหนึ่งนัด คุณถอย มันก็จะบรรจุ บรรจุเสร็จ แล้วเราก็ ไปยิงโดยที่มีกระสุนสำรองไว้อีกประมาณ สองหรือสาม นัดหรือเงี้ยได้ใน ในตัวราง ซึ่งดูจากสเปคมันตรงนี้นะ อ่า ผมเข้าใจว่านี่มันคือนัดแรก นัดสอง แล้วก็นัดสาม ดังนั้นสม ดังนั้นตามสไตล์ตัวนี้ก็หมายถึงว่า เออ มันเหมาะกับการที่ สาม ถ้าเกิดคุณยิงทีละสามนัดอะ มันเหมาะสำหรับที่คุณ คุณมั่นใจว่ามันไม่มีโอกาสแล้วที่จะใช้ในการยิง พอ get ป่าว่าแบบว่าเวลาออกไปปุ๊บเนี่ย คุณดูแลอีกสักครู่อีกทีมนึงมันแห่มาเดี๋ยวจะหันมาทางคุณแน่ๆ คุณไป แอบคุณไปโฉบยิงหลังเขาได้หรือยิงข้างเขาได้ปุ๊บเนี่ย คุณซัดเลยสามนัดแล้วคุณค่อยหนีออกมา หรือถ้าเกิดคุณแบบว่าต้องยิงแบบว่า ต้องเน้นเหมือนประมาณว่า ตึงกำลังไว้อะไรเงี้ย รถคันนี้จะเหมาะกับการที่แบบว่าเออยิงแล้วหลบ แล้วมันค่อนข้าง reload ที่จะเร็ว เพราะมันใช้เวลา reload แค่ประมาณ สิบสอง วินาทีหรืออะไรเงี้ยครับผมก็คือมันจะเป็นมันจะเป็นสไตล์การเล่นประมาณนี้เนาะ Tornvagn Tornvagn นี่ จะโดดเด่นมาในเรื่องของที่ว่าหัวมันเล็ก เราไม่รู้ว่าตัวระบบการทำงานด้านในมันเป็นอะไรยังไงของจริงนะ แต่ พอเข้ามาในเกม World of Tanks เนี่ย จุดอ่อนของมันเนี่ย ถ้าเกิดคุณทำ hull down หรือว่าซ่อนตัวถังเนี่ยครับผม ไปกับสภาพภูมิประเทศต่างๆเนี่ย เรียกได้เลยว่า แทบจะเป็นอมตะ จนกว่าจะโดนอัตราจรยิงอะเนาะหรือว่าโดนกระสุนระเบิดอัด แต่ว่าพอด้วยความที่ป้อมมันหนาหรืออะไรเงี้ยครับป้อมมันหนามาก เพราะอย่างเนี้ยในสเปคมันก็บอกไว้แบบเอามาชูเป็นจุดเด่นเลยว่าป้อมด้านหน้าเนี่ยหนาเฉลี่ยแล้วเนี่ยสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรเท่ากับว่าแบบ ถ้าเกิดผมไปในหัวไม่มีใครยิงเข้าอะยกเว้นคุณไปเผลอแบบหันข้างป้อมให้เขายิงเองนะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ก็เลยมีจุดเด่นเรื่อง hull down นะครับผมส่วน ISU ร้อยยี่สิบสอง S อ่าตัวนี้ ผมว่าเขาเอามาขายเพราะว่ามันไม่มีโอกาสเอามาขายในวันทุกวันฉลองชัย ปกติวัน V-Day อ่ะวัน Victory in Europe Day อ่ะมันจะถูกเอามาขาย แต่เนื่องจากว่าสงครามเนาะหรือว่า สงครามที่มันปะทุอยู่ณตอนนี้มันเท่ากับว่ามันเอามาขายไม่ได้เพราะมันจะเป็นการเชิดชู something เนาะเป็นเชิดชู ideology บางอย่าง เขาก็เลยแบบว่าคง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 เอามาขายในช่วงนี้คือแบบว่า ในวาระที่มันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ปกติไอ้ตัวนี้มันจะถูกเอามาขาย มันถูกจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แบบหนึ่งในรถที่ว่าเอาชัยชนะมาเหมือนกัน เอาชัยชนะมาซึ่งแบบทางยุโรปได้เหมือนกันนะ คือข้อเสนอจบไปแล้วเราจะไม่พูดถึงเนาะแต่ถ้าพูดคร่าวๆคือมันมีขึ้นตอนวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม มกราคมนะครับผม ข้อเสนอก็จะเป็นมีมีตั้งแต่ที่ว่ามีตัวรถนะครับผมมีแค่ตัวรถ มีตัวที่แบบเป็นแพ็คเต็ม มีพลรถที่แบบว่า มี เอ เอ็กซ์ พี พอที่จะฝึกความสามารถได้สามความสามารถเงี้ยจะเป็นแพ็คใหญ่นะครับผมมีทองมีอะไรแถมมา ซึ่งก็น่าจะแพงพอสมควร น่าจะประมาณ สามพัน หรือ สี่พัน อ่ะผมผมจำราคาไม่ได้ แล้วก็จะมีแพ็คแบบ Supreme แพ็คแบบ Deluxe จะมาขายเป็นรูปแบบนี้ Tornvagn ก็เอามาขายคล้ายๆกัน ก็จะมีรูปแบบเซตประมาณคล้ายๆกัน ก็เดียวกันเลยแหละอันนี้นะครับผม ISU ร้อยยี่สิบสอง S อันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถที่มันมีมานานแล้วพอสมควร ก็เลยไม่ได้มีแพ็คพิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่า ตัวของมันเองอ่ะมันทำพิเศษอยู่แล้ว คืออย่างที่ผมบอกไปอะว่ามันบอกว่าไม่ได้มีหลายแพ็คเป็นพิเศษ แต่แพ็คมันเป็นพิเศษอยู่แล้วก็คือว่า เออเนื่องจาก ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแพ็กเกจที่ เขาตั้งใจขายอย่างนี้ตลอดไปเลยหรือเปล่าสำหรับคันนี้ครับผมคุณสังเกตดูบรรทัดล่างเนาะว่าพ่นรถเนี่ยครับผมจะมีพี่น้องความสามารถพี่น้องร่วมรบเนี่ยแถมมาด้วย ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นการที่ขายร่วมกับ ISU หนึ่งร้อยยี่สิบสอง S อย่างนี้อยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้วก็คือจะมีพี่น้องร่วมรบเนี่ยเป็นความสามารถที่ศูนย์นะครับผมแล้วก็ของอะไรเนี่ยค่อนข้างจะฟูลแพ็คก็น่าจะราคาก็น่าจะเอาเรื่องแพ็คเนี้ยประมาณนี้ครับผมก็คือไม่ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ว่าถ้าถามผมนะตัวที่น่าสนใจจริงจะเป็นตัว ISU หนึ่งร้อยยี่สิบสอง S มันอาจจะดูว่าเป็นรถที่เล่นยาก เพราะว่ามันเป็น ที ดี รถกล่องขนาดนั้นแล้วก็ ที ดี อะเนาะ คุณต้องพึ่งพาคนอื่นเขาเยอะมากเลย แต่ในทางกลับกันคือ สิ่งที่คุณได้อะมันจะได้ยิ่งกว่าตัวรถ เพราะว่าคุณจะได้ตัวพลรถที่ว่ามันเป็นมีความสามารถที่ศูนย์ซึ่งถามว่าสำคัญมากไหมมันสำคัญสำหรับในกรณีที่ คุณจะต้องการเก็บพลรถเอาไว้ใช้งานอย่างอื่น เช่นจะเอาไปถึงตอนท้ายที่สุดเลย มันก็จะใช้ค่าประสบการณ์ในการฝึกความสามารถน้อยลงอย่างน้อยเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความสามารถเนี่ยก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวคุ้มจริงคือเนี่ย perk ตรงนี้เนี่ยแหละที่มันจะคุ้ม นะครับสำหรับตัวแพ็คนี้ ส่วนแพ็คด้านบนก็ตามสภาพครับ ใครชอบรถแบบไหนก็ตามนั้น AMBT ผมก็เห็นคนนิยมเล่นอยู่ แล้วก็ Tornvagn นี่ก็ถึงจะเริ่มซาไปบ้างแล้ว แต่ว่า ถ้าเวลาเจอมันก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ ก็เหมือนกับทีมต้องอีกทีมที่เจอต้องแบบใช้แท็กติกอะไรอย่างเงี้ยในการล่อให้แบบ ให้มันไม่ไม่หันมาสนใจแล้วก็ยิงด้านข้างมันได้อะไรเงี้ยหรือก็บุกชาร์จเลย ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าบุกชาร์จก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะว่า แพ็กเกจอันนี้ขอโทษที่มันช้าไปจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ